สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ ก่อนอื่นนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปมาใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ครับวันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป GWM นะครับ ก็เป็นแอปสะสมคะแนนนะครับแลกของรางวัลได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ย ผมก็เน้นเช็คอินประจำวันนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ ที่วันนี้เนี่ยไม่ค่อยได้กดไลค์รับคะแนนเท่าไหร่นะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เช็คอินประจำวันนะครับเนี่ย แล้วก็กดแชร์นะครับเช็คอินประจำวัน ก็เช็คทุกวันนะครับ เหมือนมันจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมเช็คอินประจำวันได้ 25 นะครับ ในส่วนของการแชร์ 1 แชร์ได้ 20 นะครับ2แชร์จะได้เป็นรวมกัน 40 นะ วันหนึ่งเนี่ยผมได้รวมกัน 65 นะครับ ถ้าเราไป แลกไลค์กันนะครับ1ไลค์เท่ากับ 1 คะแนนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้กดเท่าไหร่ แต่ว่าผมเน้นเช็คอินประจำวันแล้วก็กดแชร์นะครับ มันก็อาจจะได้แลกช้านะครับ แต่ว่าเราก็เล่นไปเรื่อย ถ้าใครต้องการให้มันได้เร็วขึ้นก็สามารถแลกได้นะครับ เหมือนมันจะค้างนะ มาละ กดทีละ2แชร์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ ก็คือได้ 20 นะครับรวมกันเป็น 40วันหนึ่งเนี่ยผมก็จะได้ประมาณ 65 นะครับ65ก็ประมาณนี้ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้กดไลค์เท่าไหร่ เช็คอินประจำวันก็ได้วันละ 25 นะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถแลกไลค์กันได้นะครับนะมันจะได้คะแนนขึ้นประมาณนี้ ซึ่ง การแลกไลค์นะครับ แล้วก็ มาโพสต์ของเรานะครับเนี่ยให้มันถึง เยอะๆนะครับ ของผมน่าจะเกิน100ไลค์ละ100โพสต์นะครับ ผมก็โพสต์ไปเรื่อยๆ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแลกเท่าไหร่ ผมเน้นเช็คอินประจำวันแล้วกัน ดูในส่วนของล่าสุดนะครับ ถ้าเราจะรับคะแนนเนี่ยเราก็ต้องมาแลกกัน นี่ครับเขาก็จะโพสต์นะครับ หาแลก คะแนน 100 นะครับ พร้อมกดก็จะประมาณนี้ก็มาดูคอมเมนต์ ก็มาคอมเมนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยแลกนะครับเนี่ยเขาก็ คอมเมนต์ให้อีกฝ่ายหนึ่งตอบแล้วค่อย กดนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เขาแลกกับคนอื่นก่อนแล้วเราจะกดเปล่านะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนของรางวัลนะครับ มันจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้เนี่ยมีพัดลมนะครับ พัดลมของอะไรวะเนี่ย Arrival นะครับ ไม่ใช่ New Arrival อันนี้ขึ้นมาขึ้น Media นะ เป็นของยี่ห้อ Media นะครับ ตัวนี้เนี่ยส่งฟรีนะครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ ก็ประมาณนี้เลย คือเครื่องผอมๆสูงๆนะ ปรับได้ 3 ระดับนะครับ ก็ประมาณนี้ หลายคนในกลุ่มนะครับ เห็นเขาแรกก็คือหม้อหุงข้าวนะครับ ให้มีเมาส์ด้วยนะ โอ้แต่ว่าใช้คะแนนเยอะนะครับ ของผมเพิ่งมี 4,503 คะแนนนะครับ ผมสะสมเรื่อยๆนะ ผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ อันนี้มีอะไรเนี่ย Bio C Aloe C Lola คืออะไรวิตามิน มีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ มีลำโพงนะครับ ชั้นวางของ หลักๆเลยที่คนแรกเยอะสุดก็จะเป็นหม้อหุงข้าวนะครับ ใช้คะแนน 11,490 นะครับ ผมเพิ่งเดินทางมาครึ่งทางนะ ที่มี iPad ด้วย แต่ว่าคะแนนอยู่ที่ 145,900 คะแนนนะครับ ก็ประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยมีระบบเชิญเพื่อนนะ รู้สึกว่าเชิญเพื่อน 1 คนรับ 100 คะแนน ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีคนสมัครต่อผมทั้งหมด 3 คนนะครับ ได้มา 300 คะแนน ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของกดไลค์เนี่ยผมว่าไม่ใช่แนวทางผมเท่าไหร่ ผมก็เน้นเช็คอินนะครับ อีกอันนึงก็ขี้เกียจด้วยแหละ ก็ประมาณนี้ โอเค อันนี้เนี่ยผมก็เล่นเรื่อยๆนะครับ คือผมยังเล่นอยู่นะ แค่ไม่ค่อยได้อัปเดตแค่นั้นเองนะครับ คือผมเล่นหลายแอปเกินนะครับ โอเค ในส่วนวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ